มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์เปิดอบรมโครงการประกวดคลิปวิดีโอสื่อสร้างสรรค์ต่อยอดขับเคลื่อนงานโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 67 แห่งทั่วประเทศ พลอากาศโทภักดีแสงชูโตกรรมการบริหารและเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการประกวดคลิปวิดีโอในหัวข้อราชประชาวิชาชีวิตซึ่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์จัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันที่ 5-9 กุมภาพันธ์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และใช้เวลาให้เกิดประโยชน์รวมถึงได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างเครือข่ายในการทำงานระหว่างผู้เข้ารับการอบรมโดยเฉพาะการสร้างองค์ความรู้ด้านการศึกษาเพื่อให้เกิดการพัฒนาการใช้สื่อในการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลายอีกทั้งยังร่วมประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนงานของมูลนิธิที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ความช่วยเหลือประชาชนทั้งด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษามานานกว่า 60 ปี สำหรับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ปัจจุบันมีจำนวน 67 แห่งทั่วประเทศทั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้ประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตสื่อและเข้าศึกษาดูงานที่เป็นประโยชน์และนำไปใช้ต่อยอดในการศึกษาและการทำงานในอนาคต